โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมก๊อฟกอนระเบิดอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่บรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเหมือนกันนะทุกคน นะครับผมวันนี้นะผมมีคนขอเข้ามาเยอะมากในคลิปในคอมเมนต์ใน เกือบทุกคลิปเลยแหละว่าให้ผมสอนขับรถมีคลัตช์ให้หน่อยนะครับผมก็ว่าวันนี้ก็คือจะมาสอนอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมจำได้ว่าเมื่อประมาณตอนผมทำคลิปแรกๆอ่ะผมเคยสอนไปแล้วนะครับผมแต่ตอนนั้นเสียงมันไม่ค่อยชัดแล้วมันไม่ค่อยแบบตอนนั้นมันยังเพิ่งขับไงมันก็เลยแบบยังไม่ค่อยถูกต้องอะไรอย่างงี้ผมก็จะมาสอนอีกรอบหนึ่งนะผมเพราะว่าครั้งนี้ผมก็ขับมาใช้คำว่าผมก็ขับมาจะ2 ปีแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างมีประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับผมก็มาอยู่กับน้องเดมอนสีเหลืองคันเดิมกับร้านเต้าหู้ รถร้านเต้าหู้นะครับผมสั่งเต้าหู้ได้ครับคนอื่นเขาจะมองว่ากูบ้าแบบว่ามานั่งพูดคนเดียวไม่หรอกนะปะก็ไม่พูดมั่งทำเพลงครับผมว่า ก็ มาสอนเลยดีกว่าแต่ผมจะบอกว่ารถเนี่ยไม่ได้ล้างมาดูดิทุกคนเดี๋ยวให้ดูกัน ทุกคน ดูความที่มันแบบ ดูดิผมลุยนะลุยน้ำท่วมลุยฝนมานะผมทุกคนก็เป็นเอาชิวออกก่อนนะผมก็เนี่ยมีรอยแบบเลอะเลยยังไม่ได้ล้างรถเลยนะเนี่ยแล้วก็ปั๊มนี่ปั๊ม RCB สวยปะ สวยเนาะโอเคไป เรามาสอนกันดีกว่านะทุกคนไป อึ๊บอย่างแรกนะผมเดี๋ยวผมขอหาที่ที่มันแบบผมขอตีรถกลับก่อน อันนี้คือผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะทุกคน สอนแบบง่ายๆเลยแบบผมมั่นใจอะถ้าใครดูคลิปผมอะต้องขับเป็นแน่นอนเว้ยเอาตัวผมเป็นประกันเลยโอเค อย่างแรกนะผมนี่ก็จะเป็นหน้าปกตินะครับผมนี่ก็จะเป็น KN เห็นไหม มันจะเป็น KN แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเป็นเหนื่อย <laughs> เหนื่อยเพิ่งไปวิ่งมาด้วยแล้วก็เลยแบบเหนื่อยนิดนึงนะครับผมก็เลยมาอัดคลิปเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีคลิปลงนะ โอเคตอนนี้ KN ก็อย่างแรกนะครับผมจะบอกเกียร์ก่อนนะฮะรถปกติเป็นถ้าเป็นรถมีคลัตช์นะฮะต้องเป็นมันมี4เกียร์แล้วก็6เกียร์นะผมทุกคนถ้ารถมีคลัตช์นะในประเทศไทยนะ ก็ตบลงจะเป็นเกียร์1นะครับผมตบลงจะเป็นเกียร์1ส่วนงัดขึ้นที่เหลือตั้งแต่งัดขึ้นก็จะเป็น2 3 4 5 6นะครับผมก็คืองัดขึ้นตบลงคือเกียร์1นะโอเคปะ เดี๋ยวเข้าเกียร์1ให้ดูก่อนนะครับผมนะดูเท้านะ เท้าก็ตบลงกำคลัตช์นะกำคลัตช์แล้วก็ตบเกียร์1ลง1ของรถใครที่ไม่มีบอกเกียร์ก็ใช้สัญชาตญาณเอาแต่รถผมมันมีบอกเกียร์เห็นไหมเนี่ยมันจะบอกว่าเกียร์1เกียร์1เสร็จแล้วก็ถ้าขั้นตอนแรกผมจะสอนง่ายๆคือให้ปล่อยคลัตช์ก่อนค่อยๆปล่อยคลัตช์นะ ปั๊บเห็นไหม ค่อยๆปล่อยคลัตช์เนี่ยรถเนี่ยผมไม่ได้บิดนะ ผมไม่ได้บิดนะเนี่ยรถมันไหลเอง นะ ก็เนี่ยอ่ะให้มันปล่อยไหลไปก่อน เพราะเนี่ยปล่อยไหลก็ได้ เนี่ยพอปล่อยไหลปุ๊บเราก็เริ่มบิดคันเร่ง ให้มัน balance กันเนี่ยให้มันบิดเนี่ยมันก็จะออกตัวนะผมทุกคนอ่ะ โอเคปะเอาใหม่เดี๋ยวเข้าเกียร์ N ก่อน โอเคมาเอาใหม่นะอีกรอบนะอีกรอบนะปะ กำคลัตช์ ตบเกียร์หนึ่งปุ๊บ แล้วปล่อยให้คลัตช์ไหลค่อยๆปล่อยนะทุกคนค่อยๆปล่อยถ้ามือใหม่ผมแนะนำให้ค่อยๆปล่อยดีกว่านะทุกคนอ่ะค่อยๆปล่อย นะค่อยๆปล่อยอ่ะค่อยๆปล่อยไม่ผมไม่นี่เพราะคลัตช์ผมมันต่ำด้วยแหละมันเลยสอนยากนิดนึง นะครับผมมันต่ำนะค่อยๆไปนะมันก็จะไหลไปอย่างเงี้ย นะพอมันไหลใช่ไหมเราก็บิดคันเร่งนิดนึง ให้มัน balance กันไม่ใช่แบบว่าถ้าเรากำคลัตช์อยู่แล้วเราบิดคันเร่งมันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะเนี่ยนะมันจะเบิ้ลเครื่อง เนี่ยมันจะเบิ้ลเครื่องนะทุกคนเราต้องให้มัน balance กันคือเราปล่อยค่อยๆปล่อยคลัตช์ด้วยแล้วก็ค่อยบิดคันเร่งด้วยนะทุกคนนะคนอื่นเขาจะมองกูแปลกๆว่าทำที่อะไรกันนะนะโอเค ก็จะประมาณนี้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองขับอ่ะสมมุติจะเปลี่ยนเป็นเกียร์2นี่เกียร์1อยู่นะ พอเราจะเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บ กำคลัตช์ตบ งัดขึ้นงัดเกียร์ขึ้นเป็นเกียร์2นะเห็นไหม ก็จะเป็นเกียร์2นะทุกคนสมมุติเราจะเอาเกียร์3เราก็เหมือนเดิมนะกำคลัตช์งัดขึ้นเป็นเกียร์3ถ้าเราอยากได้เกียร์4ก็งัดขึ้นเป็นเกียร์4อย่างนี้กำคลัตช์งัดขึ้นนะครับผมทุกคนไม่ยากแต่ตอนนี้มันเหลือเกินละไป ก็ประมาณนี้ทุกคนไม่ยากมากมันเดี๋ยวสอนอีกทีเดี๋ยวสอนอีกรอบนึงเผื่อแบบบางคนไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวตบหาเกียร์ N ก่อนโอเคจำไว้นะทุกคนง่ายๆนะผมตอนจะเข้าเกียร์คือต้องกำคลัตช์ก่อนนะสอนอีกรอบนึงเดี๋ยวจะสอนเรื่อง Engine Brake ด้วย ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าตอนสอนนะกูก็งงกับตัวเองเหมือนกันกูพูดเหี้ยอะไรนะเพราะเหนื่อยๆด้วยนะถ้าใครไม่เข้าใจก็รบกวนช่วยคอมเมนต์มาใต้ล่างเลยนะโอเคเอาใหม่บาย กำคลัตช์นะกำคลัตช์นะคือผมจะบอกว่าคลัตช์แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเว้ยของผมมาคลัตช์ต่ำคลัตช์ต่ำคือปล่อยนิดเดียวออกเลยถ้าคลัตช์สูงก็คือจะปล่อยแบบปล่อยยากนิดนึงนะแต่ของผมปล่อยนิดเดียวแล้วออกเลยโอเคมา เอาใหม่นะเกียร์หนึ่งกำคลัตช์ ตบลงหนึ่งครั้งเป็นเกียร์หนึ่งแล้วเราก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ไหลไป ค่อยๆปล่อยพอรถมันเริ่มไหลเราก็เริ่มบิดคันเร่งนิดนึงมันจะบิดเยอะนะบิดนิดนึงนั่นแหละ บิดนิดนึงบิดนิดนึงเนี่ยประมาณนี้ให้มันไหลไปแล้วพอได้ที่ปุ๊บก็ปล่อยคลัตช์ แล้วก็ บิดไปเลยอ่ะแล้วก็บิดไปเลยก็ได้อ่ะเนี่ย ขับไปเลยเดี๋ยวลองขับไปเลย พอขับไปสักพักหนึ่งปุ๊บกำคลัตช์อีกรอบหนึ่ง แล้วก็งัดขึ้นเนี่ยปุ๊บมันก็จะเป็นเกียร์สองอย่างนี้นะทุกคนง่ายๆเลยไม่มีอะไรยาก ขับไปสักพักหนึ่งรอบมันเริ่มสูงแล้ว กำคลัตช์งัดขึ้นกำคลัตช์นะงัดขึ้นปั๊บนี่เห็นไหมง่ายๆทุกคนไม่ยากเลยนะในการขับรถมีคลัตช์นะทุกคนเดี๋ยวขอวนรถกลับก่อนเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของเรานะทุกคนมันที่ไหนไม่รู้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาสอนเรื่อง Engine Brake นะครับผม Engine Brake คืออะไรนะเดี๋ยวผมอธิบายก่อนเดี๋ยวผมขอจอยก่อนแป๊บนึงEngine Brake คือ เวลาเราขับรถอะสมมุติเราจะเบรกนะเราจะเบรกคือบางครั้งผมไม่แนะนำให้ใช้เบรกให้ใช้ Engine Brake ด้วยเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้ว Engine Brake คืออะไรเดี๋ยว เมื่อกี้จำได้แล้วนะเมื่อกี้คือผมสอนเรื่องการกำคลัตช์เข้าเกียร์แล้วการขับไปแล้วนะเดี๋ยวสอน Engine Brake เดี๋ยวขับไปก่อนโอเค ก็เหมือนเดิมนะ กำคลัตช์งัดขึ้นเป็นเกียร์สอง นั่นแหละ งัดขึ้นเป็นเกียร์3สมมุติผมจะเบรกแล้วผมจะใช้ Engine Brake ทำไงทำงี้นะผมกำคลัตช์แล้วก็ตบเกียร์ลงอ่ะให้มันเหลือเกียร์2อ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยปุ๊บปล่อยคลัตช์มันก็จะดึงรถเห็นไหมพอตบอีกครั้งหนึ่งปุ๊บปล่อยคลัตช์มันก็จะดึงรถเห็นไหมเนี่ยเขาเรียก Engine Brake เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง อาจจะงงๆกันหน่อยนะทุกคนแต่เนี่ยมันช่วยได้เว้ยเพราะว่ามันดีกว่าการที่เรา ขับรถไปแล้วแบบเราจะสมมุติเราเบรกเงี้ย เดี๋ยวโอเค สมมุติเราเบรกเงี้ย เพราะส่วนใหญ่มือใหม่ผมเชื่อว่าเป็นหลายคนคือเบรกแล้วชอบกำคลัตช์เนี่ยสมมุตินะถึงเนี้ยปุ๊บเนี่ยชอบกำคลัตช์แล้วก็เบรกอย่างเงี้ยคือรถมันจะไหลเว้ยทุกคนแล้วต้องใช้ Engine Brake เป็นการช่วยดึงรถเหมือนดึงแบบดึงให้มันช่วยเบรกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะทุกคน มาเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง สมมติผมมาโค้งหน้านะ ผมจะเลี้ยวนี้ ผมจะแบบเบรกปุ๊บผมใช้ Engine Brake มาปั๊บเนี่ยเนี่ยดึงปุ๊บเนี่ยมันก็จะดึงรถเห็นไหม เนี่ยเขาเรียก Engine Brake คือมีทุกคันครับ Engine Brake มีทุกคันถ้าเป็นรถมีคลัตช์คือมีทุกคันนะทุกคนก็อย่างที่ผมบอกนะเนี่ยแล้วเวลาเราจะสอนอีกอย่างหนึ่งคือเวลาโค้ง เดี๋ยวโค้งซ้ายหน้าแล้วกัน เดี๋ยวโค้งซ้ายหน้านะ เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวก่อนนะเพราะว่ามือใหม่ส่วนใหญ่ผมก็เป็นผมชอบนะกำคลัตช์นะแล้วก็ปล่อยให้รถไหลแล้วก็แบบเลี้ยวอย่างเงี้ยมันติดอะแต่ที่จริงไม่แนะนำนะเวลาโค้งนะเพราะว่ามันอาจจะเกิดการแบบไหลแล้วมันลื่นได้นะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวไปหาที่สอนเด็บดีๆเดี๋ยวนะ ตอนนี้คือแบบเริ่มมืดฟ้าเริ่มจะมืดแล้วนะทุกคน <laughs> กูก็มาสอนอะไรก็ไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวเราทวนใหม่อีกรอบนึงแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวทวนใหม่อันนี้คือทวนรอบสุดท้ายละเผื่อคนไม่รู้นะครับผมอันนี้คือผมสอนแค่พื้นฐานนะมันยังไม่ได้มีเบสงแบบเขาเรียกอะไรวะแบบ MotoGP หรือผมไม่รู้นะ ผมสอนแค่ basic พอนะ โอเคปะ เดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยวสอนหาเกียร์ N ก่อน เกียร์ N จะอยู่ระหว่างเกียร์1กับเกียร์2นะสมมติผมอยู่เกียร์2สมมติผมจอดเกียร์2นะผมอยู่เกียร์2แล้วผมจะตบเป็นเกียร์ N ก็ให้เราตบลงเบาๆนะครับผมตบเบาๆอย่างนี้ ปั๊บนี่ก็จะเป็นเกียร์ N สมมุติเราอยู่ เกียร์1แล้วเราอยากหาเกียร์ N แล้วก็แค่งัดขึ้นเบาๆ อย่างนี้ ไอสัตว์เอาใหม่รถผมเกียร์มันเข้ายากปั๊บ นะหาเกียร์ N งัดขึ้นเบาๆ โอ้ช่างมันเถอะไอ้เหี้ยก็คือเกียร์1ก็คืองัดขึ้นเบาๆมันก็จะเป็นเกียร์ N นะทุกคนก็หาไม่ยากโอเค แล้วส่วน ถ้าเราปล่อยคลัตช์ แล้วเราไม่บิดคันเร่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวทำให้ดูนะผมสมมุติเราปล่อยคลัตช์อย่างเงี้ยให้รถมันไหลแต่เราไม่บิดคันเร่งนะ รถมันก็จะแบบ นั่นน่ะ รถมันไหลแต่ถ้าเกิดเราไม่บิดคันเร่งนะแล้วเราปล่อยคลัตช์เรื่อยๆอ่ะ เนี่ยมันก็จะเนี่ยมันจะกึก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 แล้วก็จะดับ เดี๋ยวแบบร้อยดับเห็นไหมมันก็จะดับอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยคุ้นๆไหมท่านี้ และอีกอย่างคือถ้ารถดับตอนเกียร์หนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะผมจะถอยไม่ได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมถอยไม่ได้เว้ยเนี่ยผมเดินหน้าก็ไม่ได้เว้ยทุกคนต้องไม่ต้องตกใจนะฮะถ้าเกิดอยากจะเข็นแล้วสตาร์ทต่อให้กำคลัตช์นี่กำคลัตช์แล้วนะรถมันก็จะไหลได้เห็นไหม ถ้าเกิดเราไม่กำปุ๊บเราเข็นปุ๊บเข็นให้ตายก็ไปไม่ได้ทุกคนและอย่างคือสมมติคุณเข้าเกียร์หนึ่งอยู่คุณยังไม่ได้เข้าเกียร์ N แล้วคุณสตาร์ทรถอ่ะมันจะกระตุกนะแบบอย่างนี้เลยนะทุกคนถ้าเข้าเกียร์หนึ่งแล้วเราไม่อยากเข้าเกียร์ N นะแต่เราจะสตาร์ทรถเลยเราก็แค่กำคลัตช์แล้วก็กดสตาร์ทรถ น่ะปุ๊บแค่นี้ น่ะแค่นี้ง่ายๆเลยทุกคนอันนี้คือแบบ basic นะ ไปต่อปะ ผมตอนนี้ผมเริ่ม <laughs> ร้อนแล้วอากาศมันร้อนมากทุกคน เดี๋ยวสอนครั้งสุดท้ายแล้วกันนะแล้วก็จบคลิปแล้วง่ายๆเลย มัน ไม่น่ายากนะทุกคนไป สอนขับรถมีคลัตช์ที่ใช้ในชีวิตจริงได้นะครับผม ไป เดี๋ยวสอนใหม่ อ่ะจำเมื่อกี้ได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมสอนอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดใครไม่ทันก็ไป replay เอานะครับผมแต่นี่ผมจะสอนอีกรอบหนึ่งนะโอเค ร้อนว่ะเฮ้ย โอเคอย่างแรกนะทุกคนเกียร์ N กำคลัตช์ตบเกียร์หนึ่งปุ๊บ แล้วก็ปล่อยคลัตช์ให้ไหล ถ้าเกิดมือใหม่อ่ะก็ปล่อยให้มันไหลแบบปกติก็ได้นะปล่อยให้มันไหล นะปล่อยให้มันไหลไหลไปอย่างเงี้ยไหลแล้วพอมันเริ่มไหลใช่ไหม เราก็จะต้องเริ่มเติมคันเร่งเติมคันเร่งนิดนึงให้มัน balance กันอย่าแบบไม่ใช่แบบเติมแบบ เราบิดคันเร่งแรงแต่คลัตช์เรายังไม่ปล่อยนี่ไม่เอานะหรือไม่ก็แบบ เติมคันเร่งแรงแล้วแบบเราปล่อยคลัตช์มันกระตุกเลยนะเว้ยมันยกล้อนะเว้ยทุกคนต้องระวังนะอย่างนี้อันตรายเหมือนกันนะทุกคน หรือไม่ก็ถ้าเราไม่บิดคันเร่งแล้วเราปล่อยแต่คลัตช์เงี้ยมันก็จะดับได้นะถ้าเราปล่อยจนสุดนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกรถ มีคลัตช์อะมันตั้งคลัตช์ต่ำคลัตช์สูงไม่เหมือนกันเว้ยแต่เราสามารถไปปรับเพิ่มได้นะครับผม อ่ะแล้วขับแล้วก็ตบขึ้นเป็นเกียร์3แล้วก็ ตบขึ้นเป็นเกียร์4กำคลัตช์งัดขึ้นนะครับผมโอเคแล้วกูก็จะมาวนอีกรอบหนึ่งจนเขาสงสัยแล้วว่ากูทำเหี้ยอะไรนะ <laughs> ก็มาสอนนะคุยอะไรอย่างนี้ดีกว่านะโอเคก็มีเท่านี้ทุกคนปะเดี๋ยวนะอ่ะตอนนี้เกียร์2อ่ะเหมือนเดิมขับไปนู่นเดี๋ยวผมจะปิดคลิปละ อ่ะงัดกำคลัตช์งัดขึ้นเป็นเกียร์3ถ้าเกิดรอบมันถึงแล้วเราอยากเปลี่ยนเกียร์ก็กำคลัตช์งัดขึ้นเป็นเกียร์4แต่เนี่ยเราต้องปล่อยด้วยนะไม่ใช่แบบเรากำคลัตช์แล้วเรางัดขึ้นแล้วเราไม่ปล่อยคันเร่งนะไม่เอานะมันอาจจะเกิดการผิดพลาดได้ทุกคนโอเคก็ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวหาที่จอดก่อน รู้สึกว่าช่วงนี้มันร้อนมากเลยทุกคนแต่รถผมจะบอกว่ารถ Demon นะมันค่อนข้างหาเกียร์ N ยากแล้วบางครั้งเกียร์ N มันหลอกเว้ย บางครั้งเกียร์ N ก็จริงอะ
แต่แม่งหลอกเหมือนแบบว่าผมเข้าเกียร์ N ใช่ป่ะแล้วแบบพอผมปล่อยคลัตช์แต่รถแม่งกระตุกเว้ยเหมือนอยู่เกียร์หนึ่งอ่ะคือมันชอบหลอกเว้ยใครที่ขับ Demon ก็น่าจะรู้อยู่นะก็ระวังระวังหน่อยนะตอนช่วงแรกผมเป็นบ่อยมากเลย ก็มีเท่านี้นะทุกคนก็ โอ้ยร้อนมากแล้วเหนื่อยมากด้วยคือแบบผมทั้งไปออกกำลังกายไปวิ่งแล้วก็มาอัดคลิปเลยคือช่วงหน้าผมอะหมดคอนเทนต์จริงเว้ย นะครับผมแล้วน้องหมามันก็อยู่นู่นนะมันจะมากัดกูหรือเปล่านะโอเค ก็มีเท่านี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมช่วงนี้ผมรู้สึกว่ายอดวิวแม่งตกว่ะจะร้องไห้นะ แบบยอดวิวมันตกอะทุกคน โอเคก็ไปลาไปก่อนกับรถ น้องเต้าหู้นะผมจะตั้งชื่อใหม่เป็นเจ้าน้องเต้าหู้นะผมเรียกมันว่าน้องเต้าหู้นะทุกคนใครเจอก็เรียกว่าน้องเต้าหู้นะทุกคน
ไอ้เหี้ยเขาจะหาว่ากูบ้าป่าวะคุยคนเดียวอยู่แล้ว โอเคปะก็มีเท่านี้เดี๋ยวก็คลิปต่อไปเป็นอะไรก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามไว้เลยนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ผมก๊อฟก็ระเบิดที่เป็นพิธีกรขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ สวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วทุกคนนะอย่าลืมเม้นมานะถ้าไม่รู้อะไรเม้นมานะคอมเมนต์มาเลยนะผมจะตอบให้นะครับผมโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย